อะไรที่เรารู้สึกไม่ชอบใจไม่ถูกใจอ่ะ ในท่านนั้นท่านนี้นะ โอ้ อาจารย์นี่เห็นคุณค่าที่สุดในโลกเลย นี่จะเห็นคุณค่ากับอาจารย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นั่งอยู่ข้างหลังนี่มัน เห็นป่ะเห็นไหม เริ่มเห็นแล้วเนาะโอ้แต่ก่อนเห็นไหมโอ้ไม่เห็นเหรอ แต่ก่อนดูเหมือนจะรังเกียจรังเกียจเนาะ สยองสยอง นะรู้สึกรังเกียจรู้สึกสยองรู้สึกไม่อยากพบอยากเจอเนาะ ไม่อยากเห็นไม่อยากพบอยากเจอมัน เมื่อไหร่จะแก้ได้หมดสักทีนะชอบเลยเนาะ เมื่อไหร่จะแก้ไขตัวเองได้หมดสักทีพัฒนาได้ เรียบร้อยสักที แล้วเราก็รู้สึกสยองสยองเป็นวัวไม่มีหนังแต่ละวัน กลัวจะโดนนะ กลัวจะไปเจอกลัวจะโดนไม่อยากเจอไม่อยากโดนเนาะ ไม่อยากโดนอันนี้หรือไม่อยากเจออันนี้มันไม่ชอบใจ รู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่มีค่าเนาะสำหรับเราเนาะ แต่ก่อนเรารู้สึกว่าไม่มีค่า นอกจากไม่ใช่ไม่มีค่าธรรมดานะรู้สึกว่ามันจะทำให้เสียหายด้วยเนาะ เสียหายต่อองค์กรเสียหายต่อเราเสียหายต่อองค์กรเสียหายต่อเขาเสียหายต่อเราเสียหายต่อองค์กร อะไรอย่างเงี้ยนะเราจะรู้สึกว่ามัน ไม่ดีมันเสียหายนะ โอ้แต่อาจารย์กลับเห็นตรงกันข้ามนะ โอ้มีค่ามหาศาลเลย นะ แต่ดูเหมือนช่วงหลังๆมาพวกเราจะรู้ค่ามากขึ้นนะ นะเอาไปทำอะไรนะเอาไปทำอะไร ฮะเอาไปทำอะไรเอาไปทำทุกข์เหรอ ฮะ เอาไปทำอะไร โอ้เอาไปล้างทุกข์เนาะเอาไปฆ่ากิเลสเอาไปล้างทุกข์อันนั้นเราจะทำให้เราได้เห็นทุกข์และได้ล้างทุกข์ นะสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือได้เห็นทุกข์ได้ล้างทุกข์ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกใจเราในแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านนะที่ท่านทำแล้วท่านคิดท่านพูดท่านทำแล้วไม่ถูกใจเรานั่นแหละ นะ ท่าทีลีลาของท่านพฤติกรรมของท่าน ที่ท่าน ทำออกมาท่านคิดพูดทำแล้วมันไม่ถูกใจเรานั่นแหละโอ้โหเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดเลยทำให้เราได้เห็นทุกข์ได้ล้างทุกข์ พอเวลากระแทกมาแต่ละทีเป็นไงมันแป๊บเข้าไปเอ้า นะ มันก็จะเห็นอาการอยู่ในใจเนาะ เห็นบ้างไหมเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ มันมีอาการอยู่ในใจนะให้เราได้เห็นทุกข์โอ้ยเห็นความไม่ชอบใจไม่ถูกใจ เห็นความอยากของตัวเองเนาะอยากได้ดังใจหมายอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้สภาพดีๆอย่างใจหมายนะอยากให้สภาพที่ไม่ดีนั้นหมดไปเร็วๆใช่ไหมอยากให้สภาพที่ไม่ดีนั้นหมดไป สภาพที่เราไม่ชอบใจไม่ถูกใจนะหมดไป อยากให้สภาพที่เราชอบใจถูกใจนะเกิดขึ้นใช่ไหม อยาก มันก็ได้เห็นความอยาก และส่วนใหญ่มันจะได้สมใจอยากไหมล่ะ มันไม่สมใจอยาก ไม่สมใจอยากและสุขหรือทุกข์ ทุกข์ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละเป็นประโยชน์เลย เห็นทุกอริยสัจเลยใช่ไหม ทุกอริยสัจ ข้อ พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะเล่มที่4ข้อที่14เนี่ยทุกอริยสัจนี่ นะท่านก็ตรัสเอาไว้ว่า อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นี่แหละ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นมันก็จะทุกข์ใจ นะไม่ชอบใจไม่พอใจไม่สบายใจ น้อยใจเว้าใจแหว่งใจอึดอัดฟุ้งซ่าน นะหดหู่ซึมเศร้า กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวน้อยใจเว้าใจแหว่งใจทรมานใจไม่สบายใจโอ้โหมันลีลามันก็นั่นแหละนะมันลีลาอย่างนั้นน่ะ นะโสกะปริเทวทุกขะโทมนัสอุปายาส ก็อันนี้แหละ นะสรุปแล้วอาการ ทุกข์ใจไม่สบายใจ ไม่แช่มชื่นในใจสารพัดลีลานั่นแหละโอ้โห นี่นะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดต่อเราเลยเพราะใครทุกข์อ่ะใครทุกข์อ่ะ เราทุกข์เอง เราทุกข์เนี่ยมันดีไหม ไม่ดีเลยเนาะมันทุกข์มันทรมานมันไม่ดีเลยมันน่าเอาไว้ไหม ไม่น่าเอาไว้เลยใช่ไหมมันน่ากำจัดใช่ไหม มันน่าเอาไว้หรือน่ากำจัดล่ะ มันน่ากำจัดไง เราต้องเข้าสู่ พุทธบริษัทนะบริษัทกำจัดทุกข์ อ้าวพุทธบริษัทบริษัทกำจัดทุกข์นะ เข้าสู่พุทธบริษัท นะบริษัทกำจัดทุกข์นะพุทธบริษัทสี่ นักบวชชายนักบวชหญิงฆราวาสชายฆราวาสหญิงที่สานพลังกันกำจัดทุกข์นะ <laughs> นี่แหละ ต้องเข้าสู่พุทธบริษัทเราเห็นทุกข์แล้ว ถ้าเรายังคงความคิดไว้อย่างเดิมอยู่เราจะหายทุกข์ไหมล่ะ มันก็ไม่หาย ใช่ไหม โอ้ยังอยากได้อยู่เหมือนเดิมอยากได้อยู่เหมือนเดิมมันก็ทุกข์เหมือนเดิมแหละ กลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปอย่างนั้น เสียพลังไปกลัวเสียพลังไปดันความกลัวออกก็ทุกข์อย่างนั้นนะ โอ้แล้วก็เป็นโรคได้ทุกโรคด้วย โอ้เป็นโรคก็ทำดีได้น้อยเอ้า ดีมันเกิดน้อยอกุศลมันก็ออกฤทธิ์ได้มากเท่านั้นเองเล่นงานเราหนักเลยโอ้โหวิบากร้ายเพิ่มเลย น่าแย่เลย แถมเป็นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก มันก็พอไม่ได้ดังใจหมายก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องอยากได้ดังใจหมายมันทำไม่ดีได้ทุกเรื่องนะคนเราใครจะเดือดร้อนก็ไม่สนใจนะจะทำให้ได้ดังใจหมาย ใครมาขัดขวางไม่ให้ได้ดังใจหมายนี่โกรธเลยไม่พอใจเลยเงี้ยทำไม่ดีต่อกันเลยไหม ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเลย เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก กลายเป็นวิบากร้าย ต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์อย่างนี้เป็นต้น เริ่มก็แย่ไปหมดเลย นี่แหละ รากเหง้าของทุกข์มันก็ เกิดจากการอยากได้ดังใจหมายกิเลสตัณหา ความอยาก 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 อยากได้ดังใจหมายนี่แหละ อยากได้ดังใจหมาย ถ้าได้จะสุขใจชอบใจไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจอย่างเงี้ย น่ะมันกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปอยู่อย่างนี้แหละชั่วกัปชั่วกัลป์ กลายเป็นทุกข์กายกลายเป็นเรื่องร้าย ต่อตนเองและผู้อื่นสืบเนื่องไปไม่มีวันสิ้นสุด นะเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลย นะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เราติดยึดที่เราอยากนี่แหละ มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลย นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นมันก็ นั่นแหละเราก็รู้เหตุแห่งทุกข์โอ้ทุกข์มันเกิดจากความอยากนี่เองเห็นไหมพอเราเห็นทุกข์อริยสัจแล้ว แล้วเราก็ไม่อยากจะได้เราอยากจะกำจัด อยากจะกำจัดที่ต้นเหตุเลย เราก็ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมก็มาพบสัตบุรุษมาฟังสัจธรรม ท่านก็อธิบายสัจจะให้เราฟังเหตุและผล เหตุก็คือมันอยากได้ดังใจหมายผลก็คือทุกข์ ตั้งแต่ทุกข์ใจลามไปทุกข์กายลามไปเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์นั่นแหละ นี่แหละรากเหง้าของทุกข์มันอยู่ที่ความอยากนี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นะ ทุกขสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ ตั้งแต่ทุกขอริยสัจก็คือทุกข์ใจ ที่ไม่ได้ ดั่งใจหมายนั่นแหละ ทุกข์ใจที่ไม่ได้ตามที่อยากนั่นแหละ เรียกว่าทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ก็คือความอยากได้ดั่งใจหมายนี่เหตุแห่งทุกข์ เป็นเหตุแห่งทุกข์เลย แต่ก็ตรัสว่า ตัณหาความอยากได้ดั่งใจหมาย นะนั่นแหละนะเป็น เหตุ นะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อีก ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินมีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆมันจะกำหนัดมันจะอยากได้ด้วยอำนาจความเพลินที่ได้สมใจอยากเพลินได้สมใจอยากปุ๊บมันจะมีสุขลวงแวบหนึ่งขึ้นมาสักพักแล้วก็ละลายไปนั่นนะ เราหลงว่าเป็นสุขจริง นั่นแหละประกอบด้วยความเพลิดเพลิน นะ นั่นๆนี่แหละ ประกอบด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆเนี่ย นะ มันก็จะโอ้เพลิดเพลินในอารมณ์ที่สมใจอยากนะอารมณ์แวบหนึ่งดีใจสุขใจสมใจอยากก็ลายไปนี่โอ้โหมันผูกมนุษย์ไว้จริงๆนะเป็นบ่วงทิพย์ ที่ผูกมนุษย์ไว้อยู่ตรงนี้แหละ ก็อยากได้อยากได้สุขชั่วคราวอันนี้แต่จริงๆหลงว่าเป็นสุขยั่งยืนนั่นนะเห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยงนั่นนะ เห็นความไม่เที่ยงนั้นว่าเที่ยง นึกว่าเป็นสุขยั่งยืน ที่ไหนได้มันเป็นสุขชั่วคราว แป๊บเดียวก็หมดไปไม่นานก็หมดไป10 นาทีบวกลบหนึ่งหมดละ บางทีหมดก่อนบางทีหมดหลังนั้นแต่มันจะแถวนั้นแหละ หรือเผลอๆจนมันจะกี่วันมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็หมดละไม่นาน หมด นะปิติยินดีอันนั้นนะไม่นานก็หมด นะชั่วคราว นะเป็นสุขชั่วคราวไม่ยั่งยืน เหมือนฟองน้ำกลุ่มฟองน้ำพยับแดดต้นกล้วยมายากลมันไม่เที่ยง และพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามันเป็นทุกข์ไม่ใช่สุขแต่คนก็จะหลงว่า มันเป็นสุขไม่ใช่ทุกข์ มันเป็นสุขไม่ใช่ทุกข์ได้ตามที่อยากนี่เป็นสุขไม่ใช่ทุกข์ มีความอยากนี่เป็นสุขไม่ใช่ทุกข์ แต่สมใจอยากเป็นสุขไม่ใช่ทุกข์ว่างั้นนะคนทั่วไป แต่พุทธะจะเห็นว่ามันเป็นทุกข์ไม่ใช่สุข มันเป็นทุกข์ไม่ใช่สุข คนทั่วไปก็จะมีวิปลาสอย่างนั้นนะ วิปลาสเห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง น่าเห็นความทุกข์ว่าเป็นสุข แต่พุทธะจะเห็นชัดเลยว่า มันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ อยากนี่ก็เป็นทุกข์แล้วได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไป เหมือนได้เกาขี้เลื้อนขี้กลากความคันลดลงก็หลงว่านั่นคือสุขแท้ที่จริงมันทุกข์ที่ลดลงเท่านั้นเองแล้วก็ดีใจแวบหนึ่งแล้วก็คันใหม่เกาใหม่ทุกข์ใหม่ตอบสนองใหม่ลดทุกข์ใหม่ ทุกข์ใหม่แล้วก็พยายามลดทุกข์ลงทุกข์ใหม่แล้วพยายามลดทุกข์ลงอยู่เท่านั้นนะวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะมันเป็นทุกข์ เป็นภาระเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น ไม่เป็นทุกข์เลยไม่ต้องดับทุกข์เลยดีที่สุด ไม่เป็นขี้เรื้อนขี้กากเลยแล้วไม่ต้องเกาขี้เรื้อนขี้กากไม่ต้องแก้ขี้เรื้อนขี้กากดีที่สุดเลย แต่นี่เที่ยวเป็นขี้เรื้อนขี้กากอย่างนั้นเที่ยวเป็นขี้เรื้อนขี้กากเที่ยวปวดหัวแล้วก็ลดขี้เรื้อนขี้กากลดปวดหัวอย่างนั้นแล้วก็เที่ยวเป็นขี้เรื้อนขี้กากแล้วก็เที่ยวปวดหัวอย่างนั้นแล้วก็ลดปวดหัวอย่างนั้นลดได้ก็ตู้นึกว่าเป็นสุขแต่มันก็ไม่รู้จบมาแล้วก็เที่ยวเป็นอีกนะเชื้อมันยังมีอยู่ เชื้อขี้เรื้อนขี้กากเชื้อปวดหัวยังมีอยู่มันก็ เที่ยวเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วก็นะโอ้ยแล้วก็ระงับชั่วคราว นะใช้วิธีใดก็ตามลดลงชั่วคราวระงับชั่วคราวกินยาระงับชั่วคราว ใช้วิธีการระงับชั่วคราว หมดฤทธิ์ก็เป็นอีกระงับชั่วคราวได้ก็ดีใจหมดฤทธิ์ก็เป็นอีกระงับชั่วคราวหมดฤทธิ์ก็เป็นอีกมันดีไหมล่ะมันดีไหมล่ะ ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย มันก็ยังทรมานอยู่อย่างนั้นชั่วกัปชั่วกัลป์ เรื่องลามไปต่ออีกนะ ทุกข์ใจอย่างนั้นนะ ทุกข์ใจอย่างนั้นก็กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไป ลามไปเป็นทุกข์กายลามไปเป็นเรื่องร้ายต่อไปอีกก็ไม่อยากได้ทุกข์กายไม่อยากได้เรื่องร้ายอีกได้ก็เป็นทุกข์โอ้ย นะหมดไปก็กลัวมันจะมาอีกยังทุกข์อีกซ้อนอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะแล้วก็ทำให้เกิดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายซ้อนเข้าไปพันเข้าไปพันเข้าไปมากเข้ามากเข้าในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเอาไปเอามาสภาพดีๆแต่ละเรื่องก็ไม่ได้สักอย่างได้แต่สภาพร้ายๆเอาไปเอามาใจก็ทุกข์ตลอดเวลาบวก ได้แต่สภาพร้ายๆ ไม่มีสภาพดีเลย ถึงที่สุดเป็นอย่างนั้น เหมือนเทวทัตถูกแผ่นดินสูบอย่างนั้น ก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะวน เวียนอยู่อย่างนั้นนะ ได้สุขก็ได้น้อยเดียวแวบเดียวหมดไปที่เหลือก็มีแต่วิบากร้ายสัตว์ตัวเองก็ไม่อยากได้วิบากร้ายไม่อยากได้เรื่องร้าย ไม่อยากได้โรคไม่อยากได้เรื่องร้ายแต่มันก็ต้องได้เพราะอะไรก็ทำเหตุมันอยู่งั้นนะ ไม่อยากจะได้ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายแต่ตัวเองก็ทำทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายอยู่อย่างนั้นนะ ไม่อยากให้ลูกตายจากไปก็ฆ่าลูกกินอย่างนั้นนะ ในปุตตามังสะสูตร รักลูกไม่อยากให้ลูกตายจากไปอยากอยู่กับลูกอยากได้ลูก น่าอยากให้ลูกน่ารักน่ารักอยู่กับเราแต่ฆ่าลูกกินอย่างนั้น มันเมามันงง ฆ่าลูกกินมันก็หมดเท่านั้นเองแล้วก็บอกไปไหนไปไหนอย่างนั้น ก็เหมือนกันนะไม่อยากได้ไอ้ทุกข์อ่ะ ไม่อยากได้ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายแต่ก็ทำแต่ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายอย่างนั้นนะวนอยู่อย่างเงี้ยเมาอยู่อย่างเงี้ย นะ นี่คืออวิชชา ความไม่รู้ ความโง่ อวิชชาความโง่ ความไม่รู้ มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย วนอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ คนเราจริงๆรู้แค่สองอันนี้ก็โอ้พ้นทุกข์แล้วล่ะ รู้จักทุกข์อริยสัจทุกข์ใจ ต่อ เหตุการณ์ต่างๆต่อสภาพต่างๆทางใจทางกายทางเหตุการณ์ ถ้ามีทุกข์ใจเกิดขึ้นนะใช่เลยแหละทุกข์อริยสัจ ทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกทุกข์ที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นี่แหละทุกข์อริยสัจ นะ สภาพดับทุกข์ก็ เหตุแห่งทุกข์ก็นี่แหละกิเลสตัณหานี่แหละมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ความอยากได้ดังใจหมาย มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ อยากได้แต่หยาบๆจนละเมิดทางกายทางวาจาอยากได้แรงจนละเมิดทางกายทางวาจาเรียกว่ากามภพ จนเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นทางกายทางวาจา ไม่ว่าจะอยากได้ชั่วอยากได้ดีแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่จนเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นทางกายทางวาจาเรียกว่ากามภพ ทีนี้พอลดมันลงได้ไม่ละเมิดศีลไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นทางกายทางวาจาและอยู่แต่ในใจ อยู่แต่ในใจ ที่มันอันเป็นอาการชัดเรียกว่ารูปภพ เรากำจัดมันออกไปได้อีกนะ เหลือสภาพอยากได้ดั่งใจหมายเล็กๆนะไม่ได้ละเมิดออกมาทางกายทางวาจาเล็กเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีแต่ก็ยังมีวิบากร้ายที่ โอ้โหร้ายแรงอยู่ ยังมีวิบากร้ายที่ทรมานมากอยู่กิลมัฏฐะอยู่พระพุทธเจ้าว่างั้นทรมานมากอยู่ นะก็เรียกว่าอรูปภพ เหมือนจะมีเหมือนจะไม่มี นะถ้าเรากำจัดได้หมดก็เรียกว่าหมดอาสวะ ก็เป็นอรหันต์พ้นทุกข์เลยพ้นทุกข์สิ้นเกลี้ยงเลยก็เป็นอรหันต์ นะนี่แหละวิธีกำจัดก็จะต้องรู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์รู้สภาพดับทุกข์ สภาพดับทุกข์แล้วก็รู้วิธีดับทุกข์เรียกว่าอริยสัจสี่ สภาพดับทุกข์ก็นั่นแหละพระพุทธเจ้าตรัสว่าตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือ ความอยากได้ดังใจหมายในชั่วในดีนั่นแหละดับโดยไม่เหลือในเรื่องนั้นๆเอาทีละเรื่องทีละเรื่อง ดับโดยไม่เหลือเลยไม่มีความอยากได้ดังใจหมายเลย นะยินดีในการไม่อยากได้ดังใจหมาย นั่นแหละสภาพ พ้นทุกข์ ไม่อยาก มันก็ไม่ทุกข์เมื่อเราไม่ได้อยากได้ดังใจหมายถ้ามันไม่ได้จะทุกข์ไหมไม่ทุกข์อะไร นะไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ได้ก็ไม่ทุกข์ เพราะก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากไม่ได้ ฟังเข้าใจไหม ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากไม่ได้ มันกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ชอบไม่ชัง ไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่เกลียดไม่อยากได้ดังใจหมายไม่ได้อยากได้ ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากไม่ได้ในความหมายมันเป็นอย่างนี้นะอุเบกขานี่ นิพพานหรือว่านิโรธนี่สภาพดับทุกข์นี่ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากไม่ได้ อยากได้ก็ไม่ใช่อยากไม่ได้ก็ไม่ใช่ ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากไม่ได้กลางๆมันจะเกิดจะดับ ก็ไม่ได้อยากอะไรมันจะเกิดจะดับก็ไม่มีทุกข์อะไรยินดีที่ไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ ยินดีที่ไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์มันจะเกิดจะดับก็ไม่ได้มีทุกข์ใดๆทั้งสิ้นเลย มีแต่เบิกบานแจ่มใสไร้กังวล น่า ยินดีในความกลางๆอย่างนั้น มันจะเกิด เราก็ไม่ได้อยากให้มันดับ ก็ไม่ทุกข์อะไร มันจะเกิดก็มันเกิดว่าเราไม่ได้อยากให้มันดับ เมื่อเราไม่ได้อยากให้มันดับถ้ามันเกิดเราจะทุกข์ไหม ถ้าเราไม่ได้อยากให้มันดับ ไม่ได้อยากให้มันดับถ้ามันเกิดเราจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ ถ้าเรา ไม่ได้อยากให้มันเกิด ถ้ามันดับเราจะทุกข์ไหม ก็ไม่ทุกข์ นั่นแหละเราไม่ได้อยากให้มันเกิดเราไม่ได้อยากให้มันดับ ไม่มีความอยากอะไรเลย ไม่ได้อยากให้มันเกิดไม่ได้อยากให้มันดับมันจะเกิดก็ให้มันเกิดมันจะดับก็ให้มันดับ มันจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอันนั้นเรายินดีในการไม่ได้อยาก มันเป็นกลางๆอย่างเงี้ยมันจะเกิดจะดับเราก็ ไม่ทุกข์อะไร ไม่ทุกข์ก็พ้นทุกข์ไม่พ้นทุกข์ก็สุขที่สุดในโลกยินดีในความไม่ทุกข์ นะไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่เกลียดไม่ชอบไม่ชังกลางๆอย่างนั้นนี่แหละตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือ ด้วยมรรค คือวิราคะมรรคข้อปฏิบัติทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ท่านก็ย่อเลยวิราคะเลย คลาย จากราคะความใคร่เสพในสุขลวงทุกข์จริง ใคร่เสพในสุขลวงนั่นแหละมันเป็นรากเหง้าของทุกข์จริง คลายสุขลวงนั้นออกไป สุขลวงตัวชอบใจตัวพอใจนั้นออกไป นะคลายสุขลวงออกไป คลายตัวชอบตัวรัก ตัวยึดมั่นถือมั่นนั้นออกไป พอคลายสุขลวงนั้นออกไป มันไม่มีสุขลวงแล้วมันจะมีทุกข์จริงไหม มันจะมีความอยากไหมถ้าสมมติเราไม่ได้อยากได้สุขในตรงมันไม่ได้มีสุขแล้วเราจะอยากไหม เราก็ไม่อยากสุขลวงนั่นแหละเป็นตัวหลอกให้เราอยาก ได้ดังใจหมายถ้าได้ดังใจหมายเราจะได้สุขลวง แต่เรา ไม่ได้อยากได้สุขนั้นแล้ว ไม่ได้อยากได้สุขลวงเพราะมันคือทุกข์จริง เมื่อเราไม่อยากได้แล้วมันก็ดับ สุขมันก็ดับไปเราไม่ได้อยากได้สุขดับแล้ว ทุกข์ก็ดับเพราะ เราไม่ได้อยาก ไม่มีสุขเราก็ไม่อยาก ไม่อยาก มันก็ไม่ทุกข์ เรายินดีในการไม่อยากได้ดังใจหมายแล้ว มันก็ไม่มีทุกข์แล้ว มันไม่มีอกหักแล้วมันก็ไม่มีที่ไม่ได้สมใจอยากใช่ไหมมันไม่มีอยากมันก็ไม่มีตัวไม่ได้สมใจอยาก มันก็ไม่มีทุกข์ พอทุกข์เกิดจากไม่ได้สมใจอยาก ตัดอยากซะก็ไม่มี ที่จะไม่ได้สมใจอยากก็ไม่มีทุกข์มันเป็นสภาพนั้นเลยหายทุกข์เลย